สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้เรามีของรีวิวค่ะ เป็น เครื่องเขียนนะคะนะคะเพื่อน เป็นพวก ปากกาสี มีอันใหม่ให้ดูด้วยนะคะเพื่อนแล้วก็ของอากาศที่ ค้ามาให้ดูเรียบร้อยอย่าง ที่ค้ามาแล้วนะให้เอาให้ดูเนาะ จากในนี้เลย ที่เคยใช้ไงคะ อันใหม่ที่เคยรีวิวก็ ก็รีวิวให้บางส่วนก่อนอันนี้อันนี้รีวิวของ อันเก่าไปก่อนนะคะเพื่อน เมื่อเช้าจะขอแต่เช้า <laughs> เดี๋ยวหยิบให้ดู ทีละอย่างกันนะคะ และพี่เราดูเดี๋ยวไปดูนะ แล้วเราสองกำหมัด สามี นี่ ที่เคยซื้อจาก วี ทู เอ็กซ์ ไงคะนี่ค่ะแต่มันหมดไปแล้ว แยกมาก่อนเดี๋ยวเราจัดใหม่อีก <laughs> อันนี้ค่ะ ปากกาไฮไลท์ค่ะนะคะเพื่อมีหมดกี่สีอ่ะหกสีค่ะ ไงคะที่ซื้อแต่ แต่ไปขดแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะพี่ได้อะ ปากกากดอย่างเงี้ย ไม่มีขายอ่ะเพื่อน ไม่มีขายอ่ะถามสามีทุกครั้งอ่ะ <laughs> ก็คือพี่นนท์นี่แหละค่ะ ต่อไป ปากกาของ marker ค่ะ นี่ของ marker แบบนึงนะเดี๋ยวให้อันนี้ แล้วก็ ยี่ห้อ Faber ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม แล้วก็อันท้าย ตาม้าค่ะ เดี๋ยวเลย ของของที่ใช้กันเรียนของปลายต้องใช้อย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อน เยอะอยู่ต้องใช้เยอะอยู่ เออ เอาก่อน อันใหม่ เอ้ยเทให้ดูแล้วนะคะเพื่อน มันยี่ห้ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ จะให้แฟนดูด้วยค่ะ ไงคะเพื่อนนี่ที่เทไว้แล้ว มันเขียนดูสึกได้เหมือนกันนะ ขอแต่ขอให้ดูก่อนเลย โอ้ย เละเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อน ครูฟิงครูปูครูกิ้งไม่รู้ค่ะถ่ายแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะขอจัด ของก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อน